สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถหรูจากแบรนด์ Volvo มานำเสนอ 1 คันค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบรถ SUV ที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ และสมรรถนะดีๆ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ Volvo XC60 D4 ปี 2018 นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็มาชมความสวยงามจากด้านหน้าก่อนนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ เขาก็จะมีเส้นสายนะคะ ที่ลากยาวลงมาตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดีในส่วนไฟด้านหน้าค่ะ เป็นแบบ LED แล้วก็สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินตัดคาดกับโลโก้ Volvo ได้หรูหรามากๆค่ะ และที่พิเศษค่ะ ด้านหน้าก็ยังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดด้วยกันค่ะ และคันนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเขาขึ้นชื่อในเรื่องของระบบความปลอดภัย ในเรื่องของระบบ safety ก็มีมาให้ แบบจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ City Safety นะคะ ระบบการแจ้งเตือนการออกนอกเลน Blind Spot นั่นเองค่ะ และระบบป้องกันการชนด้านหน้า แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ โดยเขาจะมีสัญญาณตรวจจับในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์เลเซอร์เรดาร์นั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านข้างเลยนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 18 ค่ะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็ตัว body ของเขานะคะ มาด้วยทรง SUV ค่ะ มาพร้อมกับสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งดูหรูและก็สุขุมเหมาะกับผู้บริหารอย่างแท้จริงเลยค่ะ และที่พิเศษสำหรับคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Entry นะคะ เพียงแค่เราพกกุญแจติดตัวไว้ค่ะ เราก็จะสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะคะ โดยสัมผัสเบาๆตรงมือจับนี้นะคะ นี่เลยรถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปลดล็อกได้นะคะ นี่เลย เปิดออกมาได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนท้ายรถนะคะ ก็ยังคงความหรูหราความเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo นะคะ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนสปอยเลอร์เลยค่ะ ในส่วนไฟท้ายนะคะ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่มีความเรียวความยาว โค้งมนลงมาด้านล่างแบบนี้เป็นไฟแบบ LED ค่ะ มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ ด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด และล่างสุดค่ะมาพร้อมกับท่อไอเสียที่ครอบด้วยโครเมียมแบบคู่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ นี่ค่ะฝาท้ายของเขาก็เป็นแบบไฟฟ้าด้วย เปิดใช้งานได้สะดวกสบายเช่นกันโดยผ่านรีโมทตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ถือว่ากว้างมากค่ะ ใหม่แล้วก็สะอาด วางสัมภาระหรือกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลย มีที่กั้นสัมภาระมาให้ด้วย หรือว่าถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเบาะแถวที่ 2 ก็สามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าแล้วนะคะ บอกเลยว่าภายในดูเรียบหรูแล้วก็ผสมผสานไปด้วยความทันสมัยแบบจัดเต็มเลยออปชันก็จัดเต็มสุดๆเลย อย่างดีไซน์ภายในของคันนี้นะคะเบาะของเขาก็มาด้วยเบาะหนังสีดำค่ะ แล้วก็ที่สำคัญปรับเบาะไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งด้วย ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็ดีไซน์มาได้สวยงามและหรูมาก ตรงกลางมีหน้าจอขนาดใหญ่มาให้นะคะ ก็เข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ ได้ ปรับโหมดต่างๆ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์ได้จากหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนั่นเองนะคะ และที่สำคัญมีระบบนำทางมาให้ แล้วก็มีระบบ Driving Mode มาให้นะคะ ก็จะมีระบบ Eco Mode เพิ่มความ ประหยัดนั่นเอง Comfort นะคะ มีโหมด Off Road มาให้ด้วย แล้วก็ต่อมานะคะก็จะมีโหมด Dynamic นั่นเองค่ะ แล้วก็ Individual นั่นเองบอกเลยว่าคันนี้สามารถไปได้ทุกเส้นทางแน่นอนค่ะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนั่นเองค่ะ ถัดกันมาในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของออปชันคันนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ไอเทมที่มีมาให้นะคะ อย่างคอนโซลกลางตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ เปิดออกมาค่ะ วางได้อีก 2 ตำแหน่งเลย แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ ใส่อุปกรณ์ต่างๆได้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าก็มีมาให้อีกเช่นกันนี่ค่ะ ใส่เอกสารสำคัญก็ได้เช่นกันนะคะ บอกเลยใครที่ได้คันนี้ไปคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอน ด้านหน้านะคะ เห็นสวยงามขนาดนี้ด้านหลังจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็หรูหราไม่น้อยไปกว่าด้านหน้านะคะ มาด้วยโทนสีดำเช่นกัน แล้วก็เบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีดำที่นั่งได้ถึง 3 ที่นั่งกันเลยค่ะ มี ISOFIX ที่เบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย แล้วก็ตรงกลางค่ะ ก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนขนาดใหญ่เลย เปิดออกมาวางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ บอกเลยว่าให้ความสะดวกสบายมากๆ แล้วยังเปิดออกมาได้อีกค่ะ ใส่สิ่งของต่างๆได้นะคะ บอกเลยให้ความสะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องกว้างๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ทั้งซ้ายขวาเลยยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครได้คันนี้ไปคุ้มสุดคุ้มเนี้ยบสุดๆสำหรับคันนี้นะคะ หาไม่ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ และสำหรับคันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่ด้วยค่ะ ถ้าใครอยากจะทราบราคาก็สามารถติดตามราคาได้ที่ EP หน้าเลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะมาเห็นก่อนใครก็สามารถเข้ามาชมรถได้ที่ Open Road นะคะ ทุกวันเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันค่ะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย